ใบไม้เริ่มผลิแล้วทุกคนค่ะ บรรยากาศจำได้ไหมตอนที่ไม่มีใบ แต่ตอนนี้เริ่มมีสีเขียวเพิ่มขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นปะทุกคน ทุกเช้าจะมีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆเช้าจ้ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็มีสีเขียวเพิ่มขึ้น ก็สิเข้มขึ้น เข้มขึ้น เข้มขึ้นทุกมื้อทุกเช้าค่ะทุกคน จำภาพนี้ไว้นะทุกคน ทุกเช้าวันทำงานก็สิมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งตอนนี้ล่ะ หลังจากที่บ่มีใบมาเป็นระยะหนึ่ง ช่วงหน้าหนาว ตอนนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ผลิที่มีการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้อากาศกำลังดีนะคะทุกคน วันนี้คาดว่าจะมีแสงนะ แต่เช้าๆนี่ก็ยังอึมครึมอยู่ มีเย็นนิดๆ แต่กำลังดีจ้ะทุกคน